อันนี้คือประหยัดสุดๆเพื่อที่จะทำให้บ้านเรามันขายออกได้ด้วยงบประมาณที่ต่ำแล้วก็ลูกค้าก็พอใจด้วย
ครับ
แน่นอนเนาะใครๆก็อยากทำบ้านสวยใช่ไหมหรือว่าทำออกมาเป็นบ้านตัวอย่าง
ครับผม
ลูกค้าเข้ามามันจะรู้สึกดีมาก แต่ส่วนใหญ่คนที่ฟินที่สุดอะไม่ใช่ใครหรอกก็ตัวเจ้าของโปรเจกต์ถูกปะ
ครับ
แต่ว่าถ้าพูดถึง budget ทำบ้านตัวอย่างแพงนะแพงมากๆ ถ้าจะใส่ fully furnished แล้วก็ built in ด้วยอะบวกไปเลยอีกตารางเมตรละประมาณ 12,000 ถึง
อืม
15,000 ต่อตารางเมตร
ครับ
แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเราในการลด budget ได้นะครับ ก็คือการทำภาพเสมือนจริงโชว์ลูกค้า เออ ดูมุมนี้นะครับก็เป็นภาพเสมือนจริงนี่เห็นไหมหรือว่าตอนเราที่เราขึ้นไปจำห้องน้ำเมื่อกี้ได้ปะ
อ่านี่ ครับโค้ช
เนี่ยเราก็เอาตัวเนี้ยที่ตรงนี้ทำเป็นแบบนี้ได้นะครับหรือชั้นบนชั้นบน
อุ๊ยสวยมากเลย ครับ
เห็นไหมเพราะว่ามันเป็น
อันนี้ AI ทำหรือคนทำจริงอ่ะ
รูป render ผสมกับรูปจริงพอมันปนๆกันอย่างเงี้ย
ครับ
ลูกค้าก็จะเห็นภาพ มันก็ลดต้นทุนนะครับ
ครับโค้ช
สมมุติว่าอยากวางเฟยวางอะไรให้ลูกค้าประทับใจเนี่ย สิ่งที่ควรติดและคุ้มค่าก็คือแอร์ เพราะว่าเวลาลูกค้ามาแล้วเราเปิดแอร์เย็นๆก่อนที่เขาจะเข้ามา
ครับ
มันช่วยอารมณ์ความรู้สึกได้เยอะ
อา
แล้วก็เฟอร์ถ้าจะเอามาวาง ส่วนใหญ่เขาก็จะวางแบบ
ครับโค้ช
minimum ที่สุดคือ 2 จุด คือ living master ก็จะช่วยลูกค้าเห็นภาพได้ นอกจากนั้นไอเฟอร์พวกนี้ทั้งหมด เช่าเอาก็ได้ไม่ต้องซื้อก็ได้
อ๋อ